สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันในแมปที่มีชื่อว่า Blox Fruits นะเห็นจากยูทูบเบอร์หลายคนแล้วที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังอ่ะ หลายคนอ่ะ เห็นเล่นแบบนี้ แบบ ทัน แบบเรียกยังไงอ่ะ เยอะมาก ก็อยากรู้ว่า เอ๊ะ มันดีตรงไหนก็เลยมาเล่น ให้ดู ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเล่นมาแล้วนิดนึง ไปดูเขาเรียกว่านิดนึงได้ไหม โอเค เขาให้เราเลือกว่าเราจะเป็นโจรสลัดหรือทหารเรือ แน่นอนว่าผมต้องเลือกโจรสลัด กำลังเข้าเกม เอ๊ะ ฮะ เสียงมันเดินบนเหล็กไม่ใช่เหรอ แต่ ช่างมันก่อน เราไป เอาภารกิจมาก่อนเลยแล้วกัน เดินยากยาก เอ๊ะ เว้ยแหลก เออ ก็ต้องขอไปด้วยด้วยความแหลกนะทุกคน ฆ่าลิงก่อน อือฮึ เออ ไม่ใช่สิ ประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า ช่างมัน ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร รับเควสมาแล้ว สังหาร เขาเรียกว่าอะไรดีเนี่ย อืม เอาชนะ อ๋อ เขาเรียกเอาชนะ เอาชนะ ลิงหก ตัว ไปไปไป เอ๊ะ ยังลงน้ำได้เพราะว่ายังไม่ได้ เขมือบ ผลปีศาจ ขึ้นมาไม่ได้เหรอ โอเค เหลือเลือดนิดเดียวแล้ว ไป ได้เหรียญมาด้วย เย้ ไป รายต่อไป คือนาย ไปไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเลือดเลือดเลือด จัดการได้ละ รายต่อไป เปิดมาใช้ skill เลย เอ๊ ใกล้ตายแล้ว เออ ให้เราไปสู่สุคติเถิด เดี๋ยวไปซากศพไปแล้ว โอเค เป็นศพอีกครั้ง โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยตัดภาพไปตอนฟาร์มเสร็จ เอ๊ะ เดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้น โอ้โอ้ย เดี๋ยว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  อ่า ให้เราฟาร์มสักนิดก็ก็ได้โอ้ย เอฟ พี เอส ติดลบ เอา หายไปแล้ว อืม เกิดอะไรขึ้นยังงงอยู่เลย นั่นสัตว์ประหลาดหรือเปล่า เรียกสัตว์ประหลาดได้หรือเปล่า ไม่ได้คิวสักตัว โอเค ไป เอ๊ะ โอเค นึกว่าเหรียญ อ๋อ ชิ้นส่วนเขา นึกว่าอะไร แล้วเสียงเดินนี่ก็ โอ้ไม่ นึกว่าเดินอยู่บนเหล็ก เปิดมาใช้สกิล รับไป รับไป จัดการได้ ตัดภาพอีกรอบ ภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เพิ่ม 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 ดีที่เกมนี้มีปุ่มปิดเพลง ว้า เยี่ยม ต่อไป เราดูหน่อยสิ มังกี้ กอริลลา มังกี้ก่อน ยืนยัน ทำพวกนี้ให้เสร็จ เลเวลสิบแปด ต้องขออภัยในความแหลกอีกรอบ มันไม่รู้จะแก้ตรงไหนของ ของเกมมันแหลกอะทุกคน อ้าว ผิดทาง โอเค เราเหนือกว่าลิงละ จริงปะเนี่ย คนจากเกาะที่แล้วเนี่ย แข็งแกร่งน้อยกว่าลิงที่อยู่ อยู่เกาะนี้เนี่ยนะ ฮะ เออ อืม นี่เขาลืมเปลี่ยนเทค เสียงของการเดินหรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนเดินบนเหล็ก <laughs> ภารกิจเสร็จสิ้น เพิ่มเลเวล นี่เขาเรียกว่าอะไร เราเลเวลยี่สิบแล้ว ไป โอ้ ขึ้นยากเหมือนเดิมนะตรงนี้ จะว่าไปแล้วในเกมนี้ก็มีคนแรงสูงๆเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ คนที่เจอเมื่อกี้ ระดับพลังใช่ไหม ไม่รู้ฮะ คือข้าหัว อืม ต่อไป กอริลลา เขาเลเวลยี่สิบแล้ว จะว่าไปกอริลลาอยู่ไหนนะ จำได้ว่า จาก account ที่แล้ว อืม เมื่อก่อนเนี่ยเคยเล่นมาละ เอ๊ะ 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 อยู่ด้านไหนนะ อ่า ก่อนน่าจะมี account เนี้ย คือก่อนหน้านั้นคือ คือเล่นมาละ แล้วเล่นไกลถึง เกาะตรงนี้ อยู่นิดนึง ไม่รู้ว่าเล่นไกลหรือเปล่า แต่เกมนี้จากที่เห็นเล่นนานอยู่ใช้ได้ เกมนี้เสียงดังชอบ ไปว่ายน้ำไป อ๋อ คิงกอริลล่าอยู่นั่น โอเค เลเวลยี่สิบเหมือนกัน เอ๊ะ ว้า แรงไปไหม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 เออ ฮะ เพิ่งสังเกตแฮะ ตรงข้างๆเปิดใช้งาน V พี วี พี เกมนี้เป็นเกมแนว พี วี พี ฮะ ดูตั้งนานแล้ว แต่พูดไว้ก่อน อืม อยู่ทางไหนเกาะอยู่ทางไหน ซูมออก โคตรจะยากเลย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เป็นท่าพุ่งที่เยี่ยม เป็นเกม พี วี พี ที่ใช้ได้เลย แต่ตายอีกแล้ว เออ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ มา เออ โอ้โอ้โอ้ไม่โอ้ เอ๊ะ เราอย่าเพิ่ง พี วี พี กันดีกว่า ดีไหม เอา คุณ ตัว ตัวนี้น่าจะ ได้เออ ไปทางไหน โอ้ยฟันไม่โดนฟันไม่โดนหนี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  เอ๊ะ โอเค มีโอกาส ผลักได้ด้วยแฮะ คิวได้แล้ว อ้าว อ้าว เอ้ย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  หนีไม่ทันแฮะ ตรงข้างเขาข้างๆเขาน่าจะฟาร์ม ฟาร์มเหรียญ แต่เสียงดังไปหรือเปล่าเนี่ย เยี่ยม เป็นการฟาร์มที่ดี ได้ทริคแล้ว รอ ลงมา โอเค ขึ้น โอเค เรียบร้อย หึ ท่าใหม่เหรอ เดี๋ยวลองใช้สิ ฮะ แดชแดชแดช เยี่ยม เอาเป็นว่า เดี๋ยวมาจบคลิปเลยแล้วกัน เพราะว่านี่คือนานแล้ว จะครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยว มันนานเกินความจำเป็น ไปไป อาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะ เสียงเกมอ่ะ แต่ว่า ไม่รู้จะทำไงอ่ะ โอเค เรามาปิดคลิปกันกับ คน กับพี่ ที่ทำ quest ละกันของเกาะนี้ โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วไว้พบเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้า โอเค จบคลิป